ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทย ของเซียนหนองหานพี่น้อง ครับอันนี้คือมือวันที่ 16เนาะพี่น้องเนาะ16 มีนาคม 2568 ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง 757 563ครับเลขล่างก็ออก32เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่นะครับ 16 มีนาคม 2568 รัฐบาลไทยเซียนหนองหาน บนล่างวิ่ง 2 กับ 3 พี่น้อง มา 32 มาล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง 2 3 2 1 3 8 ตัวเน้นนะพี่น้อง เข้าเนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ 3 2 2 3 พี่น้อง นะครับ เอาไผโศกไผมัน ก็ดีใจน้ำได้พี่น้องเด้อ ครับไผบ่โศกบ่มันมื้อนี้พอเตรียมผ้ามา ตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันที่ 1 เมษายนเนาะพี่น้อง ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ 1 เมษายนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ รัฐบาลไทยเซียนหนองหานนะครับ บนล่างนะพี่น้องเด้อบนล่างคือเก่านะครับเนาะ บนล่างวิ่ง ครับ9กับ0นะครับ ครับวันนี้ชุดวินพี่น้อง485 3 2นะครับ ครับชุดวิน มาเบิ่งจับคู่ได้พี่น้องเริ่มบาน92 90 20โอ้มานี่แสดงว่าเป็นบนนะพี่น้อง วันนี้อาจารย์มาเขียนมาให้ ล่างมาท่านพี่น้อง03กัน30นะครับ ครับคือบนเน้นที่92 20นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะมองเลขสามตัวพี่น้อง นะครับเลขสามตัว ครับตัวเน้นพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวเลขกับพิจารณามึงได้พี่น้องเนาะแต่ว่าล่างนี่03กัน30กลับไว้ นะครับ เอามักสอบตัวเลขก็จะลืมกลับไว้เบิดกูโตนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับ1 เมษายน 2568นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเซียนหนองหาน บนล่าง9กับ0พี่น้องชุดวิน4 8 5 3 2ครับ92 90 20นะพี่น้องเนาะเน้น92 20ครับส่วนล่าง03กัน30พี่น้อง ครับเลข3ตัวก็920 930นะพี่น้องเนาะเน้นตัวที่พอเตรียมท่าสีไว้นี่นะ ครับเอามักสอบตัวเด็กก็จะลืมกลับตัวไว้นำพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วก็ให้เขาขอให้ปังๆอีก พี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม